สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Anime Adventure นะครับอ่าที่ที่ทุกท่านนะครับ มันอัปเดตอ่าตัวละครมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นเมอร์ลินใช่ไหม แล้วก็จะเป็นตัวเอสคานอนนะคุณผู้ชมเอสคานอนเราก็จะมีสองแบบนะครับ จะมีแบบนี้คือร่างอ่าที่เรายังไม่ได้อีโวนะนี่ แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมร่างนี้คือยังไม่ได้อีโวนะครับ น้องคนนี้สุ่มมาได้สองตัวนะ แล้วก็ร่างนี้มันจะอีโวเป็นขั้นแรกมันจะเก็บน้อยนะครับ แล้วก็ซันชายนะครับ นี่ขั้นต่อไปเป็นขั้นอ่าขั้น The One นะคุณผู้ชม The One ใช่ปะใช่ป่าวะใช่ The One เราเราต้องเก็บไอ้อ่าอ่าเขาเรียกว่านะแสงสว่างนะครับ ก็คือซันชายนะค่อยให้ครบล้านหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม แต่มันไม่ยากนะ เราก็แค่ไปลงหา Infinite นะครับ เพื่อที่จะไปลง Infinity อ่าเพื่อที่จะเอาประตูอันนี้นะครับ แล้วถ้าเราลง Infinite ให้ครบ ห้าสิบ wave เราก็จะได้ประตูด้วย แล้วเราก็จะได้ซันชายมาทั้งหมด หนึ่งแสนนะ อ่า การ evo มันไม่ยากนะครับผู้ชมง่ายๆเลย แล้วก็ evo ตัวละครเดี๋ยวเราเปิดดูก่อนกัน อ่า อันนี้ อันนี้นะครับนี่ อันนี้คือขั้นแรกนะครับที่แบบ evo นะ มันจะใช้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ใช้หกอัน อันนี้ใช้หกอัน แล้วก็อันนี้ใช้สามอันนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมา evo ขั้น The One กันนะคุณผู้ชม อ่า ขั้นนี้เลยนี่ ขั้น The One อันนี้เป็นขั้นธรรมดาไป เราไป evo ขั้น The One กันเลยนะครับผู้ชมไป evo เลยนะ ตูมนี่ยังไงคุณผู้ชมโคตรเท่เราต้อง cap ไว้ก่อนเลย นี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ ขั้น The One เราจะได้ที่สุ่มมาด้วย นี่ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม ต้องขอบคุณน้องคนนี้นะครับ ที่เอามาให้พี่ใช้นะ นี่เชี่ยเท่จัดเลยคนดูโคตรเท่ เท่จริง บอกเลยเท่มาก ประมาณนี้ stat S S ด้วยคนดูเชี่ย S S จริง ดู stat S ลบ อันนี้อะไรอะ B หรือเปล่า ตัวขอใคร อันนี้ S ลบ damage สิบเจ็ดจุดสองนะ ถือว่าแรงอยู่นะ เออ เชี่ย เป็น S ว่ะเรามาดูกัน damage มันจะจัดจ้านขนาดไหนนะคุณผู้ชมเวลร้อยด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปลง Infinite กันนะครับ เออ ได้ข่าวว่าตัวละครนี้ต่อ wave นะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่ม damage นะครับ สิ้นสุดนั่นประมาณสิบห้า wave อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะ เอ้ย ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวลืมลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น relic นะครับ เป็น relic ของเอ่อดาบนะ ดาบของ อะไรวะมันชื่อนะ ดาบของเมเมลิโอดัสนะครับ ไม่รู้ว่าน้อง ไม่รู้ว่าน้องเขาทำยัง น่าจะทำแล้วปะยังนะ ยังไม่ทำนะ ถือแต่น่าทำมากเลย แต่เราใช้เป็นตะปูแทนก่อนละกันนะคุณผู้ชม เราใช้เป็นตะปูแทนก่อนละกัน เอาอันโอ้โห เอาอันนี้ละกันเพิ่ม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ให้เมลิโอดัสไปก่อนละกัน ไป เดี๋ยวเราไปรับชมกันใน Infinity กันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเราก็เข้ามาอยู่ใน Infinity อ่า Clover Kingdom เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะวางตัวละครกันเลย แล้วก็ตัวละครนี้นะครับ มัน damage นะครับ มันจะเพิ่มอ่าประมาณ สิบห้า wave นะคุณผู้ชม สิบห้า wave ย้ำ แล้วก็เป็นตัวละครตีแอร์นะครับ แล้วก็ไม่ติดไฟนะ เออ ย้ำเลยว่ามันไม่ติดไฟนะครับ เดี๋ยวพี่จะวางตรงนี้แล้วกัน อ่าวางตรงนี้แล้วกันนี่ อ่ะ แต่ย้ำเลยว่าเป็นตัวละครไม่ติดไฟนะครับไปเราเปิดเอฟเฟกต์กันเลยละกันนี่เป็นตัวละครไม่ติดไฟนะครับแล้วก็ damage ตอนนี้อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ระยะ ยี่สิบเอ็ด นะแล้วก็ cooldown เจ็ดจุดหก วินะครับผู้ชมเป็นตัวละครที่มันไม่ตีไฟนะ แต่มาดูกันมันวางได้กี่ตัวด้วยเราขออนุญาตอัพตังก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราอัพตังกันก่อนเลย skill ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราดูกดดูแล้วกัน เชี่ยแต่มันเท่จริงว่ะคนดู เท่จัดเลยเท่จัดเลย เท่จริงเท่จริง เป็นตัวละครที่แบบว่าทำออกมาได้ดีมากเหมือนในการ์ตูนแดด นี่ไงมัน buff นี่ไงเห็นปะเห็นปะเห็นปะคนดูมัน buff ตอนแรก damage เท่าไหร่ สี่พันเจ็ดร้อย ตอนนี้มัน buff ขึ้นมาเลยเห็นปะมันเด้งมาเลยเป็นเพิ่มระยะเป็นเพิ่ม damage นะผู้ชม แต่ตัวละครนี้ตีไม่ติดไฟนะครับอันเดี๋ยวเราจะ อัพต่อ อันเดี๋ยวเราจะดูว่ามันวางได้กี่ตัวแต่น่าจะสองตัวปะ เราจะวางนี่ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วกัน เป็นตัวละครเตียนะวางทีสามตัวคุณดูสามตัว วางได้ทั้งหมดสามตัวนะครับเราจะวางในข้างในตรงนี้แล้วกันเอาไว้กันนะ อ๋อนี่ได้สองตัวโอเคเราจะอัพอัพต่อนะครับ วางได้ทั้งหมดสามตัวนะครับผู้ชม อันนี้อันนี้เพิ่มอันนี้เด้งแล้วอันนี้เด้งแล้ว แต่ขออนุญาตอัพบ้านสักครู่ เราจะเอามาวางเปรียบเทียบกับบิลิรัสเลยปะแต่สองตัวนี้มันพี่ว่ามันก็เก่งทั้งคู่นะเออแต่มันอยู่ที่เราใช้งานแต่พี่รู้สึกว่ามิลิรัสเก่งกว่าเพราะว่าอะไรวะเพราะมันตีแอร์ประมาณนั้นแต่ถ้าใส่ดาบของมิลิรัสนะมันจะติดขีด้วยพี่ว่าโอเคเลย อ่าไอเอสคานอมันจะโหดแบบโอ้โหสามร้อยเปอร์เซ็นต์อะ เดี๋ยวเราจะถ้ามี unique ด้วยนี่น่าจะสุดน่าจะสุด และตัวอย่างใหญ่อย่างเบิ้มและ unique อย่างเท่ พี่ว่าน่าจะเท่มากๆผู้ชมเห็นก็ตื่นเต้นแล้วเราขออนุญาตอัพก่อนแล้วกัน อัพให้ตันวางได้ทั้งหมดสามตัวนะครับ skill อลังมากเราขออนุญาตขายก่อนแล้วกัน เอ่อข้างหลัง ประมาณนี้รอให้มันเด้งแต่ละ wave มันจะแต่ละ wave มันจะเด้งไปเรื่อยๆนะคนดู เชียเท่มากเท่จัดเลยอ่ะขออนุญาตพูดคำหยาบเลยแต่แม่งเท่จริง คือมันตี เนี่ยพอ wave ขึ้นเป็น wave ที่แปดนี่แดดมันจะเพิ่มนี่โอ้โห เฟี้ยวเกิน ขออนุญาตอัพตังให้ตันก่อนแล้วกันชมเราก็อัพตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวดูก่อนว่าตัวหลังหลุดหรือเปล่าเราจะอันนี้กันไว้ก่อนแล้วกันอ่ะ มาโอเคเราจะมาอัพเอสคานอกันขั้นแรกนะครับจะราคาที่ สองพันห้าร้อย ได้ไปเพิ่มมาอีก โอ้เป็นหมื่นเลยนะคุณผู้ชมเลยระยะด้วยไป ก็ตอนนี้ damage ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับอ่า ถือว่าเท่ใช้ได้เลยคุณผู้ชม เฟี้ยวเฟี้ยวอยากได้เป็นตัวละครที่ทุกคนน่าจะต้องมีนะแนะนำเลยโอเคต่อไปเดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปนะครับหอกดวงอาทิตย์นะคุณผู้ชมอ่า skill เปลี่ยนด้วยเราดูว่า skill เป็นยังไงไป โอ้ เดี๋ยวเท่จัด อะไรอ่ะอลังจังอ่ะ วูม เออแล้วก็ตีเป็น เอ โอ อี นะครับเป็น เอ โอ อี ด้วยโอเคเดี๋ยวอัพขั้นต่อไปนะครับขั้นที่สามนะ damage เพิ่มมาแล้วขั้นที่สี่นะครับราคาอยู่ที่ สี่พัน damage เพิ่มมาอีก สองหมื่นเก้าพัน โอเคต่อไปนะครับอุ้ยอัพไม่แพงนะอีกขั้นหนึ่งราคาที่ หกพัน นะครับขั้นที่ห้านะครับ อะไรอ่ะล่องเรือซันโอเคไป ล่องเรือซัน อะไรสักอย่างโอ้ เท่จริงเท่จริง ตัวละครที่แบบต้องมีโอเคต่อไปนะครับขั้นที่หกนะครับ damage จะเพิ่มมาตอนอ่าเพิ่มมานะครับเป็นอยู่ที่ สี่หมื่น นะแล้วก็ระยะเพิ่มอ่าลด cooldown ด้วย โอเคครับต่อไปนะครับขั้นที่เจ็ดนะครับราคาที่ แปดพัน ถูกจังอะ damage อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะ โอ้ต่อไปนะครับขั้นที่แปดนะครับความภาคภูมิใจนะผู้ชม damage เพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็ เอ้ย damage ไม่ใช่ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ damage เพิ่มมาอีกโอ้เป็นเท่าไหร่แล้ว ห้าหมื่นแปดพัน ไป skill เปลี่ยนแล้ว ความภาคภูมิใจ โอ้ แล้วก็ตีเป็น full เอ โอ อี นะครับ เอ โอ อี ทั้งวงเลยนะคุณผู้ชม อ้าวโหเท่มาก เอ โอ อี full เอ โอ อี ทั้งวง โอเคต่อไปอัพจะเป็นขั้นสุดท้ายปะ ยังนะคุณผู้ชมต่อไปนะครับ ขั้นที่เก้านะครับราคาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ระเบิด แปดหมื่นหนึ่งพัน แล้ว อือหือ ต่อไปนะครับขั้นสิบนะครับราคาที่ สองหมื่น อ่า สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ระเบิดนี่แสนหนึ่งแล้วคุณผู้ชม แสนหนึ่งแล้ว ตังค์ไม่พอแต่คือเท่มากแล้วก็เป็นกายภาพนะคุณผู้ชม ตังค์ไม่พอ ตีแอร์ด้วยเออเป็นตัวละครตีแอร์ด้วยอ่ามาดูว่าตีแอร์หรือเปล่า ตี ตีแอร์ด้วยนะครับ เบต้าจัด อ่ะสิบเอ็ดขั้นนะคุณผู้ชม damage หนึ่งแสน สิบเอ็ดขั้น แต่เดี๋ยวเดี๋ยว damage มันจะเด้งเรื่อยๆนะครับสิบห้า wave นะผู้ชมมันจะเด้งขึ้นเรื่อยๆเลย โอ้เป็นตัวละครที่แบบว่ารู้สึกว่าโอเคเลย ต้อง unique ว่ะยังไงก็ต้อง unique ตัวนี้ ตัวละครที่เท่มากๆเลยนะครับผู้ชม เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลย เท่จริงเท่จริง โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง พี่ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ